สนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เกณฑ์ช่วยเหลือเร็ว ฟิวจ้าสตอม เฮ้ยกระพริบตา เอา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  emergency เอาเอาแย่แล้วทำไงเกณฑ์
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
น้องกีด
อ่าตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ฉางหลงนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราพากันไปเที่ยวกันที่ Ocean Kingdom นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาตะลุยสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เรียกว่า Chimelong Spaceship Park ค่ะ
อ่าวันนี้จะมีอะไรเล่นบ้างนะคะ ตามไปดูกัน
ไปเล
อยากเล่น
ไ
ย
อันนู้นก่อนนะอยากเล่น
ป
เข้ามาก็คือแบบอลังการมาก
อันนู้นก่อน ป๊าป๊าแล้วหนูอยาก
อ่าเล่นเลยถ้างั้นอ่ะไป อ่าตอนนี้นะครับน้องเกณฑ์จะขึ้นรถแล้ว เกณฑ์วิ่งแล้ว ขึ้นรถเลย
สามตัวนี่
โอ้นี่เลยอามามากับเงียกายไปอีกอีกอันหนึ่งนะโอ้
นี่
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเลยเหรอ
หนูยิงเองนะ
อ๋อ เออภาษาจีนหมดเลยอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ว่าไอ้ที่หมุนหมุนอันเนี้ยมันพิเศษนะมันมีปืนด้วยนะปืนแล้วแบบไปยิงยิงไอ้อันนั้นอ่ะไอ้อันที่เป็นขนมเปียกปูนนั่นนะอันเนี้ยเดี๋ยวซูมไปดู
นี่
เนี่ยอันเนี้ยมันจะคอยยิงเราเราก็ยิงมันเหมือนกันขับยานด้วยนะไหวไหม
ป๊ามา นี่แล้วก็นี้ไง
เออมีค้อนมาทุบหัวเกณฑ์ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ถ้าโดนยิงอ่ะฮะ เนี่ย <laughs> น่าสนุกมากเดี๋ยวไปเล่นกันโอ้ตอนนี้นะครับมีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วโอ้โห โอ้โห
มันคงไม่โดนกิน
ฮะ
มัน
ผมไม่โดนมันโดนหัวป๊าป๊าสิฮะเร็วๆเกณฑ์ช่วยเหลือเร็วนี่โดนถ้ายิงยิงไปเนี่ยก็จะได้คะแนนด้วยนะนี่ตรงนี้มีคะแนนอยู่ อ่าสนุกมากเลยโอ้โหเออโอ้โห ยิงจรวดโอ้โห เอายิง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  <laughs> ไงได้กี่คะแนน
สามกายได้สามร้อยแปดสิบมาได้ยี่สิบ
มามาได้ยี่สิบ
อ๋อประมาณได้ยี่สิบ
มามาถ่ายวิดีโอ
เป็นได้สิ
แล้วแล้วกาย
ถ่ายวิดีโออะไรเห็นยิงอย่างเดียวเลย
<laughs> กายยิงใครอ่ะ
ยิงฟ้า
เอา <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ยนึกว่าฝั่งเดียวกัน เอออันนี้นะฮะเป็น spaceship นี่มันก็แปลว่ายานอวกาศนั่นเองเนาะ
ใช่
มันก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆเยอะแยะแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยน่าจะอยู่ที่นี่โชว์ orca orca คือฉลามวาฬเนาะ
กา นี่เขามี stadium ใหญ่
เออมีเครื่องเล่นอะไรมากมายก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะไม่มีภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้อ่านว่าฉลามวาน
เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่
เอางี้เราก็ไปแบบไม่ค่อยมีแผนเท่าไหร่แต่เราก็จะไม่มิ
ไม่ใช่
ไม่มิสอย่างนี้ละกันแต่เรามีเวลาได้ทั้งวันเพราะว่าอันนี้แพ็กเกจที่เราซื้อมันรวม
ๆสามเบอร์สอง
เออสามวันสองคืนก็มีวันนี้กับพรุ่งนี้ครึ่งเช้าได้อีกหน่อยหนึ่งอ่ะไป
ใช่
ไปดู
แต่หมาว่าวัน
ไม่ถึงนาทีแค่เดินมาอย่างเดียวก็ยังเหนื่อยละอ่ะโอ้โหจะถึงยานอวกาศสวนสนุกแล้วนะครับ
อ่าตรงนี้นะเขาเรียกว่า Ocean Playground นะคะ
โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ
ก็จะแบบตกแต่งธีมใต้ท้องทะเล
้ อ๋อโอเคนี่ไงเนาะ
ใช
เอ่ อนี่โอ้โหบรรยากาศครับมันจะมีของเล่นตามทางไปเยอะแยะเลยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรปลาหมึกเหรอเอ้ยไม่ใช่ปลาปลากระเป้าบิน
ใช่
ใช่ไหม
ปลาปลากระเป้า
เออแล้วก็ตรงนั้นโอ้ตรงนั้นสนุกอ่ะฮะนั่นอะอะไรอ่ะ น่าจะเวียน <laughs> เวียนหัวอยู่เป็นส่วนผสมระหว่างไวกิ้งกับไอ้หมุนหมุน <laughs> น่ะนะอันนั้นอ่ะเออสนุกอยู่ นะอันนี้ก็เป็นของเล่นต่างๆนี้ตรงฝั่งนี้เป็นเรือไวกิ้งนะ เรือไวกิ้ง ไอ้ปูนี่อะไรฮะปูปูนี่ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นชิงช้าอ๋อ ก็เป็นของเล่นเด็กๆตรงนั้นมีบ้านบอลเหรอ
เออ
โอ้โหใหญ่โตอันนั้นเป็นม้าหมุน
อลังการมากค่ะป๊า
ม้าหมุนเป็นปลาหมุน อ่าอยากเล่นบ้านบอล
เกณฑ์เกณฑ์ต้องเล่นเครื่องเล่นตรงนี้ครบก่อนต้องเพิ่มระดับเลเวลความวัดใจ
อะ วันเนี้ย น่าจะอยู่ได้ทั้งวันเลยแหละเนี่ยฮะ
ต้องเพิ่มระดับความเลเวลความวัดใจให้เกณฑ์เพราะว่าเกณฑ์บอกป๊าป๊าบอก
อ๋อเหรอ เริ่มจากมาม้าก่อนแหละ
ป๊าป๊าอยากมีเพื่อนเล่นรถไฟเหาะ
อ๋อ เริ่มจากมาม้าก่อนแหละคนแรก ไอ้เกณฑ์เราเล่นอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห โอ้ นี่ไงบังคับได้นี่แล้วอย่างนี้คืออารมณ์นี่มันมีคันโยกนี่อารมณ์อ่าปล่อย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 ให้มันขึ้นโอ้ ดีไหมสนุกไหม ฮะ โอ้ยวิ่งเร็วแล้วเนี่ยเอามาอยู่ตรงโน้น เร็วกว่าที่คิดไว้ ตอนนี้เรามาเล่น เมอร์บิวด้าสตอม มีลมจริงด้วยนะครับทุกคน โอ้ เขาทำไม่เหมือนเราเป็นอยู่ในเรือโอ้ยเรืออะไรอ่ะ โอ้ ตรงเอา กำลังจะทำอะไรครับ
จะขึ้นเรือดำน้ำน้ำ
ขึ้นเรือดำน้ำเหรออย่างนี้เหรอ
เป็นเรือดำน้ำ
บุรี
ไม่กลัวเหรอฮะเรือดำน้ำนะหมามาเออ
อันเนี้ย เธอ เขาปิดประตู
เอ้ยไปแล้วเออดำน้ำนะ โอ้ เอาเลี้ยวไปด้านหนึ่งโอ้ นี่เรือดำน้ำเลยนะ โอ้ บรรยากาศบรรยากาศอากาศแกนั่งนี่เลยจอใหญ่อ่ะให้เด็กๆนั่งจอใหญ่อ่ะ เจออะไรบ้างลูก โอ้ปลาเป็นฝูงของจริงป่ะเนี่ยใส่ถ่านหรือเปล่าฮะหมามาใส่ถ่านเปล่าฮะ จริงเหรอ โอ้ สนุกมากเลยอ่ะ อ้าวอ้าวเฮ้ยเกิดเหตุขัดข้อง
อ้าวฉลามมา ฉลามมา
อุ้ยนี่ปลาอะไร
อะไรไม่รู้เราตะแคงแล้วเนี่ย
ปลาเทวดา
ฉลามมา
อุ้ย
นี่
เฮ้ยมีสัตว์ประหลาดไหนตัวอะไรอ่ะเฮ้ยกระพริบตา เอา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  emergency เอาเอาแย่แล้วทำไงเกมเลย
เจนโตแล้วโดนกินแล้ว ถอยเลยมันอยู่ใต้น้ำจริงๆนะเจน
เอาเอา เอา เอา อาการลุกดีลุกนอนแล้วนี่เลย
เอ้าเอ้ยต้องจับแล้ว
ใช่เหรอ
จมแล้ว
นี่ก็บิวน้องจัง
จมลงไปในใต้น้ำแล้วตอนนี้เราจมลงใต้น้ำแล้ว
จมจริงๆแล้วนะ
เฮ้ยมีตุ๊กตาเมื่อกี้ตัวอะไรอะเกณฑ์รู้ไหม รู้ไหมตัวอะไร
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์เหรอโอ้
อ่า
จบแล้ว สนุกไหม
จุดนี้ได้เหรอเนี่ย
ฮะ จบอย่างนี้เลย
เพิ่งนั่งได้แป๊บเดียว
เล่นได้แป๊บเดียวเดี๋ยวไปเอามาใหม่โอเคไหม เคนน้องเคนทำอะไรอีกอ่ะ
จะขึ้นกระเช้าที่มี
ขึ้นกระเช้ายานอวกาศเหรอโอ้ อันนี้ได้ยิงอีกไหม
ได้
ได้ยิงเหรอยิงปืนอีกเหรอโอ้นี่ไงกระเช้าของเกณฑ์อ๋อนี่นี่แม่แอนก็ขึ้นขึ้นไปแล้วนะกับเฮียกายทางนู้นอ่ะของเราก็ขึ้นทางนี้นะโอ้ นี่ให้ปืนยิงคู่เลยเล็งเล็งที่เป้าสีสีเขียวเกณฑ์เขียวเขียวเห็นเป้า โอ้ ปืนคู่เลยนะ นี่มันจะมีเป้านี่ยิงแล้วมันจะมีแสงเลเซอร์ด้วยนะน่ะเกณฑ์เกณฑ์มองดีๆยิงดีๆ เออนี่นี่โอ้โหยิงแล้วคะแนนขึ้นนะกะโอ้น้องเกณฑ์ได้แปดคะแนนแล้วโอ้เจ๊เกียร์กายเกียร์กายมากโอ้โห โอ้โห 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 ยิงกันดูเดือดมากโอ้โห โอ้โหดูเดือดมาก ตรงนี้มีบ้านบอลนันบัลเลอร์เลยนะเนี่ยฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยดูคะแนนโอ้โหน้องเกณฑ์ได้ตั้งแปดสิบแปดคะแนนสนุกไหมลูกฮะ
เอา
สนุกไหม
เอา
เอาอีกรอบ มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหโดโดยังยิงไม่เลิกยังจิ้วจิ้วไม่เลิก ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังดูคนบินได้
<laughs> นี่ ไม่เรากำลังมารอดูโชว์ออก้านะคะฉลามเอ้ยไม่ใช่วาฬเพชฌฆาตใช่ไหมนี่เรามีโชว์ก่อนโอ้โห อลังการ ดูด้วยโอ้โห นี่ นี่โอ้ มีโชว์หลากหลายมากโอ้โห โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้น มีปลาโลมาบินมาด้วยโอ้ยมาหลายตัวนะโอ้โห โอ้ยปลา ปลาโลมาบังคับได้อะโอ้โหดูรอยปลามาโอ้โห โอ้ Amazing Amazing มากเลยโอ้โหที่นี่นะออก้าเยอะจริงๆนะเนี่ยโอ้โห
还有我们的保育团队，谢谢他们在现场还原了温馨的保育日常，同时我们谢谢他们在现场还原了温馨的保育日常，同时我们长隆也一直在可持续发展的路上不断前最可爱的瞬间。
นี่ น่ารักมากเลย เรามาขับเรือบัมกันต่อ <laughs> นี่เฮียไกด์ขับดีๆนะนะขับดีๆหมายความว่าให้ชนคนอื่น
คนคนกัน
<laughs> โอ้ยหมุนก่อนหมุนมึนโอ้ เอาชนเอา
ชนถอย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 
เอาชน โอ้ยนี่ตัวอะไรอะเกณฑ์
เต่าดำลาย
ทำไมเต่ามีใครมาแปะทองที่หัวมันด้วยล่ะมามะ
ไม่ใช่เต่าดำลาย
ฮะ
แปะทองหลังหัว
ใช่ไหม
ไม่ใช่มันคือลายของมัน
อ๋ออะไรของมันโอเค
เต่าดำลายไง
อ๋อ Angry Bird หรือเปล่าเนี่ยฮะ
อีแรงอีแรง
โอ้ ดูมันกินเลยโอ้โหโอ้โห ปลาหมอนะแอร์กาย
ปลาหมอคางดำเอ้ย
เดี๋ยว ปลาหมอหัวโหนกไงฮะสีสวยมากเลยโอ้โห
ปลาหมอคาง
สุดยอดเลย
จูขอตั้ง
ดูตู้นั้นไงมาไปดูตู้นั้นน่ะ
จู
ตู้นี้โอ้โหปลาแบบหมุนน่ะปลาอะไรเนี่ยโอ้โห มันเยอะอย่างเงี้ย เฮ้ยมีหนวดด้วย โอ้ยโอ้ยมัน
ปลาแมว
มันกำลังกินอ๋อมันที่มันมารวมตัวกันเพราะมันกินข้าวอยู่ ใช่ไหม นี่นี่นี่มีมาดาทีด้วยนะนี่
不想东西，不想东西，没有烦恼，天天养着，吃饱了睡，吃饱了吃。有时候投胎当一只海牛也不错，有可能是它的小姨啊什么的。
ตัวลูกตัวเด็กๆโอ้น่ารักจังเลย เออน่ารักจังเลย
它的这个胳肢窝下面看到吗？
นี่นี่
胳肢窝下面有两个小小的奶头啊，那个地方就是我们小海牛吃奶的。
ตัวพ่อตัวแม่นะ กลับไปแล้วต้องยิงปืนเก่งแน่เลยแอนนะ มีแต่เกมยิงปืนโอ้โห รถทุกคันมียิงปืนตลอด โอ้โห มันจะมีเสียงปึ้งปังเลยนะ ตอนนี้ดูสกอร์นะครับเกียร์กายจะต่อน้องสองร้อยแต้มตอนนี้เกียร์กายหกสิบเอ็ด เย็นสี่สิบกว่าโอ้โห ส่วนป๊าม้าเนี่ยป๊าป๊าบวกให้พิเศษ หนึ่งพันคะแนน ดีไหม
ไม่เด
ไม่เอา
ไม่ต้องมาบวก
เอารักกันนะเลยบวกให้นี่ไง บวกบวก บวกให้เลยนะ นี่มาม้าได้พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน เฮียกายต่อน้องสองร้อยเหรอโอ้ชนะอยู่ดีนะฮะอุ้ยแต่เกณฑ์ยิงได้ตั้งสองร้อยกว่าเลยนะเกณฑ์
เออเก่งนะเนี่ย
เกณฑ์ ได้สองร้อยกว่าเลยเหรอไหนเป่าปืนหน่อยทีหนึ่ง อันเนี้ยที่เนี้ยเขาติดอันดับ Guinness World Record แบบมี ปะการังเนี่ยเนี่ยตู้เออเนี่ยนี่ดูดิโหปลาแล้วปลาแบบสวยงามอ่ะเนี่ยเราจะซูมไปให้ดูกันนะ
กำลังเยอะที่สุด
นี่ โอ้โหเต็มเลยปลาปลาอุดมสมบูรณ์มากที่เนี้ย โอ้ที่นี่ก็ทำถึงจริงๆโอ้ยเออใช่พองมันจะกลมๆนี่ปลาปลากระเป๋า
แน่นตู้มาก อุ้ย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 
ตัวอะไรมาเฮ้ยเอามีกองทัพปลาไมโก้มาอีก เอายังไงล่ะ โอ้ Amazing จริงๆเลยเดินดูปลายังมีปลาเมโก้เดินผ่าน ยังไงล่ะเกณฑ์ งงไหม ที่นี่สนุกมากเลยต้องมาแหละต้องมาบอกเลยอ่ะ
ใช่ ไม่แล้วนี่เธอปกติไม่เคยเห็นปลาไหลบอลเล่มันออกมาว่ายแบบนี้นะมันอยู่แต่ในโพรง
จะมา เออโอ้ เออโอ้โห โอ้โหมันว่ายสวนสนามเลยอ่ะฮะ
คือไม่ไม่เคยเห็นมันว่ายเลยนะ
เฮ้ยนี่นี่มันว่ายสวนสนามเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห มันทำไมล่ะฮะโอ้ เออจริงปกติมันจะอยู่ในรูนะอืม
ปกติมันอยู่แต่ในโพรงโผล่หัวออกมาแค่นั้น
เนี่ยตามรูพวกนี้เนี่ยพวกนี้นอนอยู่
เออเฮ้ยนี่ตัวใหญ่มากป๊าดูตัวนี้ดิ
เออโอ้โหมันตัวใหญ่จังเนี่ย โอ้อ้วนตึ๊บเลยอ่ะโอ้ สีเหลืองก็มี
อันนี้อยู่กับนางสนมทั้งหมดเลย
ฮะ <laughs> อันนี้รู้รู้ได้ไง
นี่มันว่ายมาหา
โอ้ จับได้ ปกตินะเคยไปดูที่อื่นเนี่ยมีนีโม่นี่นีโม่ที่ตู้นี้นี่แน่นแบบ
เจนไม่ปีนไม่ปีนไม่
แน่นสุดๆอ่ะ เกมตู้พวกนี้คือเล่นฟรีหมด ไม่ต้องหยอดเหรียญ ที่เราไปเล่นตามห้างต้องหยอดเหรียญอันนี้เขาเปิดให้เด็กๆเล่นฟรีเนี่ยเล่นกันเมามันมากมาดู ตู้ออก้านะนี่ข้างล่างสวยเชียว ว่ายน้ำเล่นอยู่ นี่เป็นบ่อของออก้านะครับ ทำอะไรเล่น ว่ายเป็นครอบครัวครับนี่ตัวเล็กตัวน้อย อืมสวยนี่มีทุกอย่างจริงๆมียันดอลฟินเลยนะครับนี่โอ้โหมันเล่นกันโอ้โห โอ้โห โอ้โหบินมาเล่นด้วยนะ ที่กายทำอยู่นี่เป็นเป็นเหมือนคนบ้าเลยนะครับจริงๆแล้วมันคือการเล่น เอ อาร์ นี่ก็คือตรงเนี้ยถ้าในกล้องจะมองไม่เห็นอะไรแต่ว่าในแว่นเห็นอะไรบ้าง
เห็นเป็นผีเสื้อบินไป
เออแล้วถ้ายกมือคือมันยิงใช่ไหม
ใช่
เก็บคะแนนนี่นี่เนี่ยอ่ะสามร้อยกว่าคะแนนละเออแต่ถ้ามองในในทีวีอันนี้ก็จะมองไม่เห็นอะไรนะต้องมองผ่านแว่นเท่านั้นเอ้น้องเกณนะครับน้องเกณกับน้องกาย โอ้โหวันเที่ยวนี้คือสวย อ้ายกินเร็วๆ อ้ายยัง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  อ้าย อ้าย โอ้โอ้ เสียวเหรอเมื่อกี้เหรอ สนุกไหมวันนี้ถามหน่อย
โอ้
ไหนใครชอบอะไรบ้างไหนบอกหน่อย
กินชอบไอที่ขึ้นลงขึ้นลงไม่แกะ
ที่ตกตึกตะเกีย
อ๋อ แล้วกายชอบอะไร
กายว่ากายชอบที่เป็นบินอ่ะ
อ๋อ
กินก็ชอบที่มันเป็นบิน
ไอ้ที่มัน ออก้า
อ๋อมาม่าชอบออก้าโอเค
กินชอบไอที่เป็นปลากระเบนบินอ่ะด้วย
คือ อ๋อปลากระเบนบินด้วยใช่ไหมโอเคแต่จริงๆป้าชอบเรือดำน้ำนะความคิดสร้างสรรค์มาก
กินก็ด้วยเรือดำน้ำกับ
อ๋อ อะไร
ไอ
ไอ้แกชอบทุกอย่าง
พายุเหรอ
เบมิวดาสตอม
อ๋อ
แล้วก็เรือดำน้ำด้วย
โอเค
ชอบกี่อย่างเนี่ยฮะ
ชอบหลายอย่างอ่ะโอเคใครอยากจะมาเราก็แนะนำนะสนุกจริงๆแหละ
ใช่คือจะบอกว่าเป็นอะไรที่ดีงามมาก
เออ คือ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ไป เอ่อ Ocean Kingdom เนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็นความสนุกสองวันแล้ว
โอเชียนคิงดอม ใช่
เออเรายังคิดว่าเรายังไม่ได้ทั่วดีนะแต่ว่าก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือ
อ่ะ
คือไม่ทั่วแต่ว่าไม่ไหวแล้วมันปวดขาขาลากมาก
ไม่ไหว เออ มันไกล
กินก็ขาลากมาก
มันไกลมากจริง เนาะโอเคก็มากันได้นะคะฉางหลงสเปซชิพนะคะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
สเป ซ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย